สวัสดีครับ เนียนหาอะไร เดี๋ยวกูก็ลื่นอีก เอ้า กูลื่น เอาล่ะวันนี้เราจะมาทำพื้นให้สะอาดกันนะคะนักเรียน
นะคะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
รอเสียไปเลย
ฉันเย็นเซ็กซี่มากค่ะ
เอ้ยใครเป็นฆาตกรวะสลับบุญบาทกัน
สอดใส่ในตุ่ม
โอเค เราเราเราเชื่อใจสีแดงได้หรือไม่
ได้สิ
หุบปากไป
ต้องได้สิ
<laughs> อะไรไหน
ก็ภาษาญี่ปุ่นไงแปลว่าไม่
โอเค
お前はもう死んでいる。何？
อยากได้คำศัพท์หนึ่งก็ไปอยู่
เจ็บไปทั้งหัวใจทำ
หรือว่าแล้ว
ไม่ใช่เยี่ยวะ
เดี๋ยว
หยวนลื่นไปแล้ว
Hello there.
ไอ้เน็ตรู้ได้ไง
เอ้ยมีคนมุดท่อต่อหน้ากูเลยแต่กูไม่เห็นเห็นแต่ฝาท่อที่ปิดไปแล้ว แล้วก็ศพน่องไก่สีขาวที่กำลัง
อะไรนะ
<laughs>
เป็นเอาลื่น
มึงเป็นอะไรกับกูวะไม่ไหวแล้ว
คือถูกมาตลอด
แม่งเลยรำคาญ
นั่นแหละมันชอบกล่าวหาผู้อื่น
เนี่ย
ลงมาจากยานกูเนี่ย
no
เออมึงลื่นตกยานไปเลย
เออทำไม
โคดา
ทำไมต้องให้ตูตายคนแรก
เน็ตฟังนะ มึงกล่าวหากู
มีการมานงมาเนียนทำ quest แหม
ที่ให้เธอได้ไปมามี
โอ้โอโดนเสียบแน่
เธอเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมี
ไม่น่าออกมาเลย
จนวันสุดท้าย
เราจะมาหนาวไปด้วยกัน
ไม่น่าออกมาเลย
เธอก็ลื่นจากไป